เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดี เมื่อคุณทำตามคุณสมบัตินี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นข้อที่8และพระเจ้าทรงฤทธิ์ประทานของดีทุกสิ่ง หลายคนมองดูนะครับว่าพระเจ้าทรงให้เฉพาะเรื่องฝ่ายวิญญาณแต่คุณเห็นคำว่าสิ่งไหมครับ นี่คือสิ่งของเอเมน ประทานของดีทุกสิ่ง ไม่ใช่ของพอดีพอดีนะครับแต่เป็นของดี เข้าใจไหมมีความแตกต่างระหว่างของพอดีพอดีกับของดี นะ อย่างอะไรครับ
อุดม
คำว่าอุดมแปลว่าอะไร คือคำว่าบริบูรณ์นั่นแหละ พระเยซูเสด็จมาให้เราได้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์เอเมนพระองค์ประทานของดีอย่างอุดมนั่นหมายถึงเหลือล้นและเกินพอ สมมติว่าคุณต้องการ กางเกงตัวละ 2,000 สัก3ตัว แล้วเมื่อคุณอธิษฐานแล้วเนี่ย คุณได้มา14ตัวถามว่านี่คือของดีอย่างอุดมไหม ถามว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ไหม เกิดขึ้นได้เอเมน พระเจ้าสามารถประทานให้นะครับเพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างคุณอยากมีทุกสิ่งทุกอย่างไหม เพียงพอสำหรับตัวเสมอท่านจะมีสิ่งของบริบูรณ์ นี่กำลังพูดถึงสิ่งของบอกคนข้างๆนะครับสิ่งของ
สิ่งของ
พระเจ้าประทานสิ่งของ
พระเจ้าประทานสิ่งของ
ไม่ได้ประทานแบบพอเพียงแต่ประทานอย่างบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วยข้อที่10นะครับฝ่ายพระองค์ผู้ประทานพืชคำว่าพืชนี้คือคำว่าเมล็ด ทรัพย์ที่คุณถวายคือเมล็ดของคุณ ประทานพืชหรือเมล็ดแก่คนที่หว่านและประทานอาหารแก่คนที่กินจะทรงโปรดให้พืชหรือเมล็ด ของท่านที่หว่านแล้วนั้นทวีขึ้นเป็นอันมากพระองค์จะทวีอะไรครับ ทวีทรัพย์ที่คุณหว่าน ถ้าคุณมีทรัพย์แล้วคุณไม่หว่านมันจะทวีไหม ถ้าคุณมีทรัพย์แล้วคุณไม่หว่านในที่สุดคุณจะเอาทรัพย์นั่นแหละไปกิน พระเจ้าประทานสองส่วนคือประทานพืชแก่ผู้ที่หว่านหรือเมล็ดแก่ผู้หว่านและอาหารแก่ผู้กินถ้าเราเลือกที่จะกินเมล็ดทั้งหมดเราจะไม่ได้เก็บเกี่ยว เอเมน จะทรงโปรดให้พืชของท่านที่หว่านแล้วนั้นทวีขึ้นเป็นอันมากไม่ใช่เงินในกระเป๋าคุณนะครับที่จะทวีขึ้น เงินที่คุณถวายออกไปนั่นแหละที่จะทวีขึ้น และจะทรงให้ผลแห่งความชอบธรรมของท่านเจริญยิ่งขึ้นพี่น้องครับนี่กำลังพูดเรื่องอะไรอยู่นี่กำลังพูดเรื่องเงินอยู่แล้วก็โยงมาที่ความชอบธรรมแล้วบอกว่าผลของความชอบธรรมของท่านเจริญยิ่งขึ้นรู้ไหมว่าความชอบธรรมของคุณเนี่ย เป็นความชอบธรรมที่เพิ่มหรือลดลงไม่ได้ เพราะคุณได้รับความชอบธรรมของพระเจ้าคุณเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าเอเมนใน2โครินธ์บทที่5ข้อ21แต่ผลของความชอบธรรมเกิดขึ้นเพิ่มเติมขึ้นได้ และเมื่อผลของความชอบธรรมเกิดขึ้นแล้วจะมีบางสิ่งเข้ามาในชีวิตของคุณอยากทราบไหมว่าอะไรคือผลแห่งความชอบธรรม ขอบคุณที่แย่งกันถามขึ้นมา ในข้อที่11บอกว่าโดยทรงให้ท่านทั้งหลายมีสิ่งสารพัดมั่งคั่ง บริบูรณ์ขึ้น เพื่อให้ท่านมีแจกจ่ายอย่างใจกว้างขวางซึ่งโดยเราจัดแจกจะให้เกิดการขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับลองอ่านแบบไม่มีข้อกันแล้วกัน เพราะนี่คือจดหมายที่เขียน คุณเคยเขียนจดหมายหาใครบ้างไหม ในห้องนี้มีบางคนเขียนจดหมายหาผม เรียนอาจารย์ชาญชิด ข้อ2 อา <laughs> จารย์สบายดีไหม เราเขียนแบบนี้หรือเปล่าเปล่าเราเขียนต่อเป็นพืชเลยเห็นไหมยังเป็นเรื่องเดียวกันอยู่ผมอยากจะให้คุณอ่านข้อ10และ11แบบไม่มีข้อนะ ฝ่ายพระองค์ผู้ประทานเมล็ดแก่คนหว่านและประทานอาหารแก่คนที่กินจะทรงโปรดให้เมล็ดของท่านที่หว่านแล้วนั้นทวีขึ้นเป็นอันมากและจะทรงให้ผลแห่งความชอบธรรมของท่านเจริญยิ่งขึ้นโดย ผลแห่งความชอบธรรมของท่านเจริญขึ้นโดยอะไรครับ โดยทรงให้ท่านทั้งหลายมีสิ่งสารพัดมั่งคั่งบริบูรณ์ขึ้น เมื่อคุณเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าผลที่จะตามมาคือคุณจะเป็นคนที่มั่งมี พระเจ้าทรงนับว่าอับรามเป็นคนชอบธรรมแล้วพระเจ้าทำให้ท่านมั่งมีและนี่คือพันธสัญญาใหม่ที่ดีกว่าพันธสัญญาเดิมมีข้อสัญญาที่ดีกว่าพันธสัญญาเดิมเมื่อพระเจ้าทำให้คุณเป็นคนชอบธรรมแล้วและเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของพระองค์ตามเสียงของพระองค์แล้วแสวงหาแผ่นดินของพระองค์ให้พันธกิจของพระเจ้ามาก่อนพันธกิจส่วนตัวของคุณ คุณเรียนรู้ที่จะแสวงหาพระเจ้าแล้วถวาย ด้วยใจที่ชื่นชมยินดี ผลแห่งความชอบธรรมของคุณจะเกิดขึ้น โดย บอกคนข้างๆนะครับโดย ทรงให้ท่านทั้งหลายมีสิ่งสารพัดมั่งคั่ง นี่คือสิ่งนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องฝ่ายวิญญาณนะครับนี่คือวัตถุ มีสิ่งสารพัดมั่งคั่งบริบูรณ์ขึ้น นี่คือสาเหตุที่อัครทูตเปาโลบอกว่าข้าพเจ้าไม่ได้เห็นแก่ของได้ แต่ข้าพเจ้าเห็นแก่กำไรในบัญชีของพวกท่าน เมื่อท่านถวายเข้ามาพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่ท่านทั้งหลายขาดอยู่วิธีที่จะออกจากความขัดสนวิธีที่จะออกจากความขาดแคลนประการที่สองคือการถวาย เอเมน วันนี้เราได้เห็นหรือยัง พระเยซูเป็นผู้เลี้ยงของเราหรือเปล่า พระองค์สอนให้เราถวายไหม เราตามเสียงพระองค์อยู่หรือเปล่า ถ้าเราตามเสียงของพระองค์และเรามีใจรักในการถวาย ผู้เลี้ยงแกะที่ดีของเรา จะทำให้เราพ้นจากความ ขัดสน คุณได้รู้จักพระองค์ในฐานะพระบุตรของพระเจ้าแล้ว คุณได้รู้จักพระองค์ในฐานะ พระผู้ช่วยให้รอดแล้ว คุณรู้จักพระองค์ในฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว แต่วันนี้พระองค์ต้องการให้คุณรู้จักพระองค์ ในฐานะ ผู้เลี้ยงแกะที่ดี และพระองค์ดีเหลือเกิน และพระองค์ต้องการให้คุณรู้อย่างที่พระองค์รู้จักพระบิดาและพระบิดารู้จักพระองค์ ให้เราตัดสินใจวันนี้นะครับที่จะรู้จักพระองค์แบบนั้น และเมื่อคุณรู้จักพระองค์แบบนั้น ฟังเสียงของพระองค์อยู่เสมอตามการทรงนำของพระองค์อยู่เสมอ คุณแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ทุกวันให้เรื่องของพระองค์มาก่อนเรื่องของคุณ แล้วคุณเรียนรู้ที่จะถวายจากหัวใจของคุณอยู่เสมอ คุณจะพ้นจากความขัดสนและไม่เพียงแต่พ้นจากความขัดสนไม่เพียงแต่มีพอเพียงสำหรับตัวแต่จะมีเกินพอและคุณจะมั่งคั่งและจะมีสิ่งของอย่างบริบูรณ์พระเจ้าจะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับ ให้เราอธิษฐานอย่างนี้ พระเยซูเจ้า พระองค์เป็นผู้เลี้ยง ลูกอย่างที่พระองค์ทรงเลี้ยงแกะ พระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ลูกจะฟังเสียงพระองค์ ลูกจะตามเสียงพระองค์ ลูกจะรู้จักพระองค์ อย่างที่พระองค์ทรงรู้จักพระบิดา และพระบิดาทรงรู้จักพระองค์ ลูกจะติดตามทุกการทรงนำ และลูกมั่นใจ อย่างผู้เขียนสดุดีว่า ลูกจะไม่ขัดสน ลูกจะไม่ขาดสิ่งดีๆเลย ลูกจะแสวงหาแผ่นดินของพระองค์ และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน ลูกจะแสวงหาพระองค์ และลูกจะไม่ขาดสิ่งดีๆ แต่จะมีเพียงพอสำหรับตัวเสมอ มีสิ่งสารพัดอย่างอุดม ผลแห่งความชอบธรรมจะเจริญขึ้น ลูกจะเป็นคนที่มั่งมีอย่างมากมาย ลูกขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน